วัวควายรับรู้น้ำตาไหล หนิงปณิตาไถ่ 40 ชีวิต ส่งผลบุญให้แตงโม พร้อมเพื่อนๆ อั้มร่วมอนุโมทนา หนิงปณิตาโพสต์ภาพไปทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือร่วมกับเพื่อนๆ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่ออุทิศผลบุญให้กับแตงโม นิดาที่เสียชีวิต 1 เดือน โดยเผยภาพขนลุก โคกระบือน้ำตาไหล รับรู้ถึงผลบุญกุศลที่ส่งถึงแตงโม พร้อมแคปชั่นว่า วันนี้ไปปล่อยโคกระบือ 40 ตัว ให้กับสมาคมประชาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย ส่งไปให้คนตาบอดทางเหนือได้เลี้ยงต่อ สร้างรายได้สร้างอาชีพ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นที่เขาบอกว่า วัวควายรับรู้ได้เวลาเราไปไถ่ชีวิตเขา เขาร้องไห้ เขารับรู้ ทุกชีวิตมีค่า ขอบคุณกัลยาณมิตรที่ร่วมบุญกันในครั้งนี้นะคะ กราบพระครูใบดีกากฤษกิติยาโน พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ ส่งผลบุญให้หนูนะแตงโม ซึ่งก็มีคนบันเทิงเป็นจำนวนมาก ร่วมอนุโมทนาบุญ เช่นอั้มพัชราภา ก็เข้ามาคอมเมนต์ อนุโมทนาสาธุค่ะพี่หนิง น่ารักใจดีที่สุดเลย ทาทายังก็บอกเช่นกันว่า อนุโมทนาสาธุค่ะนอกจากนั้น หนิงยังได้โพสต์ภาพพร้อมกับเพื่อนๆคนที่รักแตงโม ขณะไปทำบุญให้กับแตงโม และร่วมกันกรวดน้ำส่งบุญกุศล พร้อมแคปชั่น กัลยาณมิตรทุกคนน้อมส่งบุญให้น้องนะคะแตงโม ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด